สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะก็จะมาพูดความหมายของ Yes or No Tarot กันต่อนะคะจากคราวก่อนโน้นสองครั้งแรกใช่ไหมคะจะมีการพูดเกี่ยวกับ เอ่อ Yes or No ในความหมายในลักษณะตรงที่ว่าตอบใช่หรือไม่ใช่ซึ่งก็ได้พูดในกลุ่มของไพ่ไม้ไปแล้วนะคะมีไพ่ใหญ่แล้วก็ไพ่ไม้ไปแล้ววันนี้ก็จะมาต่อในส่วนของไพ่ถ้วยนะคะเอ่อในลักษณะของ Yes or No Tarot นี่ต้องบอกเลยว่า เอ่อจะถือเป็น คำตอบ เด็ดขาดเลยไม่ได้นะคะคือ ทำเพื่อ เอ่อให้เป็นไกด์เฉยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วในการอ่านเนี่ยถ้าเราจะรู้ว่า เออมัน yes หรือ no จริงๆเนี่ย ก็ต้องดูไพ่ดูไพ่รอบข้างด้วยนะคะคือบางทีเขาอาจจะตอบเหมือนตอบ no แต่ถ้าเกิดไปกระทบกับไพ่รอบข้างแล้วความหมายก็อาจจะเปลี่ยนได้นะคะ <coughs> แจ้งเพื่อทราบไว้ด้วยนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ Rider Waite ชุด ไพ่ Rider Waite นะคะชุด Giant แล้วก็เป็นสำนักพิมพ์ ยู เอส Game นะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะถือว่าตอบ say yes นะคะอันนี้เราจะไม่ได้พูดในเรื่องที่เกี่ยวกับความหมายลึกซึ้งนะเอาแค่ว่า yes หรือ no อย่างเช่นถามตอบใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้ก็คือใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยว่าครูเออจะไม่ค่อยดูไพ่ใบเดียวเท่าไหร่เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าความหมายไพ่มันกว้างมันพลาดได้ง่ายนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ say yes นะคะไพ่หนึ่งถ้วยหัวตั้ง say yes ถ้าหัวกลับ say no โดยเฉพาะในเรื่องความรักแน่นอนว่ามีความรักความผิดหวังเกิดขึ้นแน่นอนไพ่สาไพ่สองถ้วยก็เป็น say yes นะคะ say yes ทุกเรื่องเลยไพ่สองถ้วยนี่คุณสมบัติดีที่สุดในกลุ่มไพ่ถ้วยนะคะส่วนถ้าเป็นสองถ้วยหัวกลับเนี่ย ถือว่า say no เขาจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่า เรื่องราวต่างๆอาจจะมาช้านิดนึงไม่ทันอกทันใจหรือใช้ในลักษณะของการตอบปฏิเสธก็ได้ สามถ้วยนะคะสามถ้วยนี่ก็ say yes เหมือนกันนะคะแล้วส่วนสามถ้วยหัวกลับเนี่ยก็จะ say no แต่ว่าสามถ้วยหัวกลับเนี่ยที่ say no เขาจะมีการบอกไว้ว่า มันเกิดจากตรงที่เราตามใจตัวเองนะคะหรือเอ่อเกิดจากการประมาทก็ได้นะคะคือเราไม่รอบคอบเองอย่างนี้ก็ได้นะคะเอามาในส่วนของ มาในส่วนของสี่ถ้วยสี่ถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่นะคะทั้งหัวตั้งและหัวกลับเนี่ยก็จะเป็น say no หมดนะคะจะเป็น say no หมดเลยเหตุที่เป็นอย่างนี้เนี่ย <coughs> โดยต้องแจ้งก่อนว่าเป็นเพราะว่าไพ่เป็นลักษณะหงุดหงิดเชิงปฏิเสธไม่ได้ตอบรับอะไรเลยนะคะดังนั้นก็จะใช้ในลักษณะของตรงที่เป็นการ say no ทั้งหมดนะคะส่วนไพ่ห้าถ้วยเนี่ย เออมัน say yes say no ในคนละเรื่องต่างกันไป ถ้าถามในเรื่องความรักเนี่ยก็อาจจะ say no ถามในเรื่องลาภลาภลาภผลเงินทองเนี่ยอาจจะ say yes นะคะ ส่วนถ้าหัวกลับเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็ยังมีเค้าลางความเสียใจอยู่ถือว่า say no นะคะ <coughs> ไพ่หกถ้วย ต้องบอกว่ามีเค้าโครงในเรื่องเกี่ยวกับการ say yes แต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะไม่ได้สูงเหมือนสองถ้วยสามถ้วยนะคะ ส่วนหัวกลับแน่นอน say no เป็นเพราะว่าผิดหวังในตัวคนรอบข้างหรือว่าคนรักแบบนี้ก็ได้ เจ็ดถ้วยนะคะก็ต้องถือในลักษณะของการ say yes ไว้ก่อน แต่ว่ามันเหมือนกับว่าในตำราเขาจะใช้คำว่าถึงจะ say yes แต่สถานการณ์ไม่ได้มั่นคงนะ ก็ต้องเตรียมเผื่อ เผื่อเขาเรียกว่าเผื่อเรื่องราวต่างๆไว้ด้วยว่า มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดเอาไว้นะคะ ดังนั้นเจ็ดไม้เนี่ยเขาจะใช้เหมือนคำที่ บ้านเราใช้กันก็คือไม้หลักปักเลนก็คือสถานการณ์นั้นก็ มันก็ say yes ดูหรอกหมายถึงคนมองเข้ามา หรือเรามองสถานการณ์เข้าไปมันก็ say yes ได้เราก็มีโอกาสได้ตามนั้น แต่หลังจากนั้นเนี่ย มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะ ส่วนเจ็ดถ้วยหัวกลับ say no นะคะ แปดถ้วยแปดถ้วย say no อยู่แล้วนะคะแปดถ้วยหัวกลับแปดถ้วยหัวกลับเนี่ย จะใช้ในลักษณะตรงที่ว่า มันเหมือนกับว่ามันต้องดูเรื่องที่ถาม ถ้าเกิดถามในลักษณะตรงที่ว่ากลับมาไหมหรือเออจะกลับมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้ในลักษณะการ say yes คือมันไม่ใช่แบบ say yes ทุกเรื่องราว ต้องบอกอย่างนี้ คือในส่วนของไพ่เล็กเนี่ยบางทีมันจะแบบ say yes บางเรื่อง say no บางเรื่องอะไรประมาณนั้น เก้าถ้วยถือว่าเป็นการ say yes นะคะส่วนเก้าถ้วยหัวกลับเนี่ย เอ่อสำหรับตัวเราก็ยังถือว่า say yes อยู่แต่มันจะเป็นลักษณะที่ว่า say yes ในแง่ตรงที่ว่าเราก็อาจจะได้อย่างใจที่ต้องการนะคะแต่ว่าคนรอบข้างเริ่มรำคาญเราแล้วคนรอบข้างอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเอาแต่ใจตัวเองไม่น่ารักและเริ่มเริ่มอึดอัดเริ่มทนเราไม่ไหวหรืออะไรอย่างนั้นเพราะว่า เก้าถ้วยหัวกลับนี่จะเป็นในลักษณะตรงที่ อยากจะทำอะไรก็ทำอ่ะไม่ได้สนใจว่าคนอื่นเขาจะคิดหรือจะรู้สึกยังไงจากพฤติกรรมของเรานะคะ <coughs> ทีนี้มาสิบถ้วยสิบถ้วยเนี่ยเราถือว่าเป็นการ say yes นะคะส่วนสิบถ้วยหัวกลับแน่นอน say no แล้วก็ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าบางทีเราอยู่ตรงกลางระหว่าง เขาเรียกว่าระหว่างฝ่ายสองฝ่ายอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในออฟฟิศมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่ตรงกลางระหว่างแผนก A กับแผนก B ตรงนี้ก็ได้ซึ่ง จะทำให้เรารู้สึกอึดอัดแล้วก็สิบถ้วยหัวกลับเนี่ยถ้าเราไปพูดในลักษณะตรงที่ว่าเออการกระทำอย่างนั้นแผนก A ก็ทำถูกแล้วนี่แผนก B ก็จะตัดสินเราทันทีว่าอ๋อเราเข้าข้างตรงนั้นกลายเป็นว่าเราอาจจะมีศัตรูในที่ทำงานโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในลักษณะตรงที่ <coughs> เราอยู่ตรงกลางระหว่าง ระหว่างญาติเรากับคนรักเราอย่างนี้ก็ได้หรือเพื่อนเรากับคนรักเราก็ได้มันจะทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะคือในกรณีตรงนี้เขาจะใช้ถ้าเกิดในกรณีตรงที่เป็นในเรื่องของความรักนะ มันจะใช้สุภาษิตไทยได้เลยนะคะก็คือว่าเป็นในลักษณะตรงที่ว่า ความในอย่านำออก อะไรนะตรงที่เขาพูดแบบเหมือนกับว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้สุภาษิตไทยคือ <coughs> มันก็เป็นเหมือนการบอกที่ว่าถ้า เพื่อนเราหรือครอบครัวเราพูดอะไรเกี่ยวคนรักเนี่ยเราไม่ต้องไปเล่าให้คนรักฟังเป็นเพราะบางทีมันทำให้แบบเป็นเรื่องเป็นราวโมโหโทโสแล้วก็เดี๋ยวก็เกลียดชังกันได้ใช่ไหมฮะแล้วส่วน คนรักเราจะมีการวิจารณ์ยังไงกับครอบครัวเราหรือกับเพื่อนเราเนี่ยเราก็อย่าไปพูด เป็นเพราะว่ามันกลายเป็นว่าจะทำให้สถานการณ์บานปลายดังนั้นเราเป็นคนกลางเราอาจจะรู้สึกอึดอัดใจหน่อยแต่ว่าเราไม่สามารถพูดได้นะถ้าเราพูดปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบมีการทะเลาะกันนะคะดังนั้นสถานการณ์จะแรงไม่แรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราพูดด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอามาที่ไพ่มหาดเล็กนะคะไพ่บุคคลบ้างไพ่มหาดเล็กเนี่ย ปกติธรรมดาแล้วถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ยมันก็เซโนอยู่แล้วนะไม่สมหวังเรื่องการงานก็ยังไม่ได้บอกว่าจะได้งานคือมันเป็นไพ่เฉื่อยไพ่ช้าดังนั้นโดยทั่วๆไปไม่ใช่ไพ่รีบเร่งอะไรเลยถือว่าเซโนได้ส่วนไพ่เวลามหาดเล็กถ้วยเวลาหัวกลับเนี่ย ทุกคนก็อาจจะนึกว่า say no ใช่ไหมกลายเป็น say yes นะ say yes คืออะไรรู้ไหมคะคือเหมือนกับว่าฉันไม่สนวิธีการอะ ต่อให้รู้ว่าผิดศีลธรรมต่อให้รู้ว่ามันไม่ถูกต้องอะไรถ้าอยากได้ก็จะทำจนได้มาคือดังนั้นจะกลายเป็นว่าไพ่ใบเนี้ย มหาดเล็กถ้วยหัวกลับมันใช้แบบเป็นการบ่งบอกตรงที่ว่า ทำอะไรในลักษณะว่าไม่สนใจในเรื่องศีลธรรมขอให้ได้มาดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยรู้นะว่าสิ่งที่ทำมันไม่ดีแต่ก็ทำประมาณนั้นอัศวินถ้วยนะคะอัศวินถ้วยจะเป็นในลักษณะเชิง say yes นะคะเป็นการ say yes ว่าเราอาจจะได้เราอาจจะได้ในสิ่งที่ต้องการหรือมีคนสนับสนุนเรามันก็ทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการได้เหมือนกันนะคะในเรื่องความรักหรือเรื่องการงานมันก็มีแนวโน้มว่าจะได้ซึ่งก็ถือว่าดี ในอัศวินถ้วยถ้าเป็นหัวกลับ say no แน่นอนนะคะหรือในขณะเดียวกันถ้ามีคนเข้ามายิ่งพูดให้ความหวังยิ่งต้องระวังนะคะมัน say no แหละแต่เขาจะพูดเหมือนเรา เรามีความรู้สึกว่าเราจะได้เลยคือที่ต้องระวังเป็นเพราะว่าไพ่พวกถ้วยเนี่ยเวลาหัวกลับตีสองหน้าแนบเนียนมากนะคะ ก็ต้องระมัดระวังไว้ราชินีถ้วยนะคะจริงๆจะหัวตั้งหัวกลับเนี่ยถือว่า say no ได้เลยนะคะเป็นเพราะว่าเป็นไพ่เงียบๆไม่ค่อยจะ มีปากเสียงอะไรเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยพยายามคอนแทคหรือติดต่อใครเท่าไหร่ดังนั้น การที่จะได้อะไรเนี่ยมันต้องแบบ ต้องดวงส่งจริงๆหรือไพ่รอบข้างต้องมากระทบเสริมจริงๆนะคะถ้าเป็นตัวเขาเองจะถือว่า say no ถ้าเกิดหัวกลับก็ถือระวังหลอกลวงเอ่อมาที่ราชาถ้วยราชาถ้วยนะคะก็ต้องถือว่าเอ่อมีแนวโน้มของการ say yes นะคะส่วนถ้าราชาถ้วยหัวกลับเนี่ย say no นะคะ say no จากการตรงที่มีคนมาทำดีแต่ว่าต้องต้องการเข้ามาหลอกลวงเราหรือต้องการ contact เราก็จบแล้วนะคะสำหรับ สิบสี่ ใบนี้นะคะในกลุ่มถ้วยก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็สนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกช่อง YouTube ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะถ้าเสียงดังต้องขออภัยค่ะเปิดพัดลมอยู่นะคะในการอัดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ